อ่ะ มือนี้มาตีปลาครับอ่ะสวัสดีครับพบกับบ่าวหน่อยดำสิงรถไถซิ่งเด้อ นี่ พาตีปลาแล้วมานี่ ติดครับติดติดติด อ่า ไปครับไปกูไปกูรถไถกันครับรถไถติดลมครับงานนี่ แวะมาน้ำกันดีๆแวะลงไปติดลมสับ มันอาจจะเหมือนๆแน่เด้อครับมันมีแต่ปลาครับงาน อ่าเรียบร้อยครับ เอาหัวหน้าจะเล่นลงไปยัง มันล้มบ่แถวหน้านี่ ว่าแถวนี้ล้มบ่นี่ เออมีแต่น้ำมีแต่น้ำงั้นนี่ ฮึ ล้มว่ะ
จะเกินหะนะ
ฮะ
มันจะเกินหะนะ
โอ้ยประธานเฮ็ดหยังอยู่
มันจะโลมเกินหะนะ
โอ้ยอยากเรียนก็ว่าเนี่ย จดเรียนอย่างไดไปเรียนรถติดลมเหรอ
แม่มาเพื่อนเห็นยังเลยเด้อนี่แม่มาจมมับเลย
อืม
มันแรงโคตร
มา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  <laughs>
เป็นไงเนาะ
ไม่ได้ว่างหางซ้ำ หางไหนว่างมาหาง ก็เพื่อหัวหน้า
ข้างหน้าโจกับข้างหน้าโจกันนี่แล้วเหรอไม่ได้มาตัว
เรียกมาดึงกกบกต้นนี้บ่บักไงนึง
เขาดึงกระลงเลยแล้วนี่เนาะรถได้ค่ะเขาดึง
เรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งขั้น ติดครับแล้วมาซื้อติดติดครับนี่ วายูครับ จำมับครับรอหลัง โจกอง
เฮ้ยเหรอให้ไอ้ท้องดูเนี่ย
ไปนะมันหันลงลง เฮ้ยครบเลยเหรอ
ขึ้นบ่ล่ะมาขึ้นจอดที่นี้
ขึ้น เอ้ย
ไปอีกขั้นหนึ่ง
ขั้นไหนขั้นน้อย
ทำไมมาถนนงานเดียว
เอ๊ เอ๊หาเรื่องหาเรื่อง เอาตัวนั้นหนีออกไปก่อน หนีออกไปก่อน ไม่มาใส่ไม่ไม่นั่น อันนี้เอาไปก่อน
บ่ได้ก็ไปดึงอยู่พูนผมดึงอยู่ท้ายถอยเลย มันดึงมันแกนอยู่พุ่นเอาลงบ่ได้ดอกลูก
ดึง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 เราแจกกันเนาะลงหน่อย
ให้มัน เอือดๆก่อนให้มันอันนี้ก่อนค่อยมาดึงลง
มันมันมาขึ้นนึงนะ
อืม
มันบวมเลยมันตัวมันขึ้นเลย นั่นเลยงาใหม่จะแต้มใช่หนึ่งนะ รถมันมันก็ได้รถมันนักเดี๋ยวด้วยรถ
ยานมันข่อยยานมันลงไปใส่พุ่นน่ะนะ
อยู่ข้างงามนะ
จะได้ต้นลูกค้าก็สิจงไว้จนว่าให้มันใหญ่ไว้ถ้าเลื่อยได้
ไปได้อยู่นี่ดึงไปนี่
แต่ว่ามันสิลงบ่บ่รถมาปาดอยู่นี่ก่อนน่ะ
มันป่าเยอะถอยป่าดอกป่าดอกป่าถอยป่ากระแทงออกเลียนออกเลยนะ
เอาก็แล้วแต่
ขอให้แต่มันขึ้นก้อนนี่
ถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดบ่ได้ว่าได้เรื่องนี้
เฮ็ดเบิ่งก่อน
นี่นี่มามาตัวนี้พอดีเลย
ลมใช้งานใหญ่ใหญ่ปั๊บเลยบ่เอาเลยรถเก๋
เฮ้ย
โอ้ลมใส่ใหม่นะ ใหม่มันสิขายได้หลายบาทได้
เดี๋ยว เอ๊ะคนไทยทำไทยยังสงสัย
เรียบร้อยครับค่ายอีกแล้วครับดึงบ่ลงกับกรงไม้ไงนี่ บ่ลงดอกต้นไม้น่ะ มีแต่ปลาครับ อ๋อบ่ได้กินดอกเบี้ยน่ะ เอ๊ะ ฟ้ามาขอ
นี่ไทยไทยบางคนเยอะ
ทายเบิ่งดอกคนเหี่ยวน่ะ ไว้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 
อ่ะ
หากพี่พวนกินได้ไหม ทางเขาใหม่เด่น
ว้าวมึงเจ๋งมากด้วยคิด เรียบเลย ว้า เอาเอาสถานว่าอย่างนี้เอาเลย
ยาว
ฮะ
ยาวที่ให้ด้วย
สูสูมันนี่เรียบอะไรวะ
นี่ไปมัดได้สิค่ะ เอาเลยปะ กระชากเลยเด้อเปีย
บ่บ่บ่ยาวถือว่าของยาวมัน ไปคนบ่หอน
โลมด้วยนี่
ว่ามึงบ่ลงมาร่วมดิ
ใช่ว่าข่อยป้อนให้เรียบร้อยแล้วนี่ ใส่อยู่อยู่ได้นี่ อยู่แล้ว นะขี่รถกลับบ้านครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้พ่อมองเลยบ่นี่ เราจะมารับจ็อบแน่กับบ่ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำแน่นะครับ ขอจบขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ